เรียนคณะกรรมการคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพเขตสุขภาพที่สี่ ดิฉันนฤมลถาวรเจริญพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเตยน้อย ขอนำเสนอข้อมูลบ้านหันตะเภา ซึ่งบ้านหันตะเภาตั้งอยู่หมู่ที่เก้าตำบลบางสมบูรณ์ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เป็นหมู่บ้านต้นแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของจังหวัดนครนายกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านหันตะเภามีวิสัยทัศน์ที่ทุกคนในชุมชนร่วมกันสร้างฝันก็คือ ครอบครัวมีสุขชุมชนรอบรู้ มุ่งสู่เศรษฐกิจพอเพียง บ้านหันตะเภาเป็นหมู่บ้านต้นแบบของตำบลบางสมบูรณ์ ได้รับรางวัลให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ของตำบลบางสมบูรณ์ เป็นหมู่บ้านที่ดำเนินงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการโคกหนองนาโมเดล คนส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง รองลงมาคือทำการเกษตรเลี้ยงกุ้งและเลี้ยงปลา การคมนาคม การเดินทางของคนในพื้นที่บ้านหันตะเภา ส่วนใหญ่จะใช้รถจักรยานยนต์ รถยนต์ ซึ่งเป็นของตนเองนะคะ เพราะว่าในพื้นที่ของตำบลบางสมบูรณ์เรา ไม่มีรถโดยสารประจำทาง ส่วนในด้านของการศึกษาประชาชนส่วนใหญ่มีความรู้อ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษา สี่ถึงหก พื้นที่จะมีกองทุนสตรีอยู่ด้วยนะคะ จุดแข็งของบ้านหันตะเภาก็คือประชาชนในชุมชนมีความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวกัน ส่วนใหญ่จะรู้จักสนิทสนมกันในชุมชน คนในชุมชนจะเป็นญาติพี่น้องกัน นอกจากนอกจากนี้ยังมีกลุ่มอพปร อสม กลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์ กลุ่มพัฒนาเยาวชน และมีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ บ้านหันตะเภาได้รับการสนับสนุนและการพัฒนาในด้านต่างๆจากหลายหน่วยงาน เช่น กองทุนหลักประกันสุขภาพ ตำบลบางสมบูรณ์ เกษตรอำเภอองครักษ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเตยน้อย กศน.ตำบลบางสมบูรณ์ และสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของอำเภอองครักษ์ค่ะ ผลการดำเนินงานหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้านหันตะเภา จากข้อมูลด้านสถิติการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังบ้านหันตะเภา จะพบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงจำนวน สิบหก คน เบาหวาน สอง คน ป่วยทั้งสองโรค เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสามแปด ของประชากรในหมู่บ้าน และจากผลการคัดกรองความดันโลหิตสูง แล้วก็เบาหวานในประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป จะพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงกับกลุ่มสงสัยป่วยรายใหม่ จะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น การวิเคราะห์ปัญหาพฤติกรรมสุขภาพของคนในพื้นที่ร่วมกันเนี่ย จะพบว่าปัญหาของคนในชุมชนคือ คนในชุมชนเนี่ยมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิม มีการบริโภคอาหารที่เกินกว่าที่ร่างกายต้องการ ขาดการออกกำลังกาย เคร่งเครียดกับปัญหาหนี้สิน ดิ้นรนทำมาหากินตามสภาพเศรษฐกิจ กินเหล้าสูบบุหรี่ กินอาหารหวานมันเค็ม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย คนในชุมชนจึงมาจึงมีความเห็นร่วมกันว่าจะดำเนินงานในด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กับคนในบ้านหันตะเภา เพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้น จึงได้ดำเนินการดังนี้ ข้อแรกก็คือมีการวิเคราะห์ชุมชนร่วมกัน ทั้งผู้นำชุมชน กรรมการหมู่บ้าน อสม อบต รพสต แล้วก็แกนนำต่างๆ หลังจากนั้นก็จัดทำแผนพัฒนาสุขภาพ แต่งตั้งคณะทำงานรับผิดชอบหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการกำหนดนโยบายตามมาตรการของชุมชน รวมทั้งประสานภาคีเครือข่ายให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หลังจากนั้นก็ดำเนินงานตามแผนที่ตั้งไว้ การวิเคราะห์ปัญหาในพื้นที่บ้านหันตะเภา เราจะแบ่งคนไข้ที่เราคัดกรองไว้เป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มปกติ ดำเนินการรณรงค์ตาม หก อ แล้วก็คัดกรองสุขภาพให้ทุกปีปีละหนึ่งครั้ง รณรงค์ให้ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง กลุ่มที่สองคือกลุ่มเสี่ยง เราจะนำมาเข้ากระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เยี่ยมบ้านติดตามพฤติกรรม ส่งเสริม สาม อ โดยอสมบัดดี้ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มป่วย เราจะนำมาเข้าระบบการรักษาที่รพสต ซึ่งรพสตเนี่ยจะมีแพทย์ออกให้บริการเดือนเว้นเดือน ในรพสตเราเนี่ยจะรักษารวมทั้งให้ความรู้กับผู้ป่วย มีการเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น ในพื้นที่ยังมีการสนับสนุนการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพคือ สร้างชมรมการออกกำลังกาย รวมทั้งมีการสร้างมาตรการทางสังคมในพื้นที่ขึ้น มาตรการที่ตั้งขึ้นก็คือข้อที่หนึ่ง เรื่องการมีสุขภาพที่ดี มีการคัดกรองสุขภาพให้ประชาชนเนี่ยปีละหนึ่งครั้ง กลุ่มเสี่ยง กลุ่มสงสัยป่วยเนี่ยได้รับการเยี่ยมบ้าน ข้อที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เราจะดำเนินงานดำเนินงานโดยเน้นนโยบายตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ซึ่งจากสถานการณ์โรคโควิดเนี่ยเพื่อเป็นการลดการกระจายของเชื้อโรคแล้วก็ลดความแออัดในสถานสถานบริการ เราจึงได้จัดทำโครงการแก๊ปดัก โดยอสมและเจ้าหน้าที่เนี่ยร่วมกันติดตามเยี่ยมความดันโลหิตวัดความดันโลหิตสูงแล้วก็เจาะน้ำตาลในรายที่ผู้ป่วยเป็นเบาหวานจ่ายยาให้ที่บ้าน แต่ว่าในกรณีที่คนไข้มีความผิดปกติก็จะมีระบบการศึกษาจากแพทย์ที่โรงพยาบาล อีกโครงการหนึ่งในพื้นที่ที่ดำเนินการก็คือโครงการปันน้ำใจ จากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้คนในชุมชนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจการทำมาหากินตกงานขาดรายได้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนเนี่ยจึงจัดทำโครงการปันน้ำใจ โดยได้รับงบประมาณสนับสนุน ต่างๆอะค่ะอาจจะเป็นวัตถุดิบเช่นข้าวสาร ไข่ไก่น้ำดื่มจากหน่วยงานหลายพื้นที่ ทั้งรพสตเจ้าหน้าที่รพสตเองอสม ภาคเอกชนก็ช่วยบริจาค เราจึงนำของเหล่านั้นอะไปปันให้กับครอบครัวผู้สูงอายุผู้ป่วยเปราะบางในพื้นที่ ส่วนมาตรการข้อสุดท้ายก็คือมาตรการสร้างสุข สร้างสุขด้วยหกอแล้วก็ดูแลในเรื่องของ อาหารออกกำลังกายอารมณ์ อนามัยสิ่งแวดล้อมก็ดูแลเรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายลดอุบัติเหตุพยายามลดผู้ดื่มสุราแล้วก็บุหรี่ในในพื้นที่ รวมทั้งดำเนินการคัดกรองโรคให้กับประชาชนในชุมชน ทั้งความดันโลหิตสูงเบาหวานต้อกระจกภาวะซึมเศร้ามะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกในพื้นที่บ้านหาดตะเภา รวมทั้งเรายังดำเนินการค้นหาบุคคลต้นแบบครอบครัวต้นแบบด้านสุขภาพในพื้นที่บ้านหาดตะเภา ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนที่ส่งเข้าร่วมประกวดโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ โรงเรียนบ้านเตยใหญ่ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา เคยเข้าร่วมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง โรงเรียนบ้านเตยใหญ่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่หก มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางมีต้นไม้น้อยใหญ่จำนวนมาก รอบๆโรงเรียนเมื่อก่อนจะประสบปัญหาเรื่องขยะสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนไม่เหมาะสม การจัดการเรื่องอาหารกลางวันเด็กนักเรียนยังไม่เหมาะสมมีการขายน้ำอัดลมและขนมกรุบกรอบ เด็กมีภาวะโภชนาการเกินบางคนต่ำกว่าเกณฑ์ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเตยใหญ่ในสะอาดร่มรื่นสวยงามเป็นแหล่งการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนมีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อให้บริโภคเป็นอาหารกลางวันมีการจัดมุมความรู้ด้านสุขภาพให้นักเรียนได้ศึกษาตามจุดต่างๆในโรงเรียนและมีการส่งเสริม การออกกำลังกายในเด็กนักเรียน กิจกรรมเฝ้าระวังสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือรพสตบ้านเตยน้อยเนี่ยจะให้ความรู้ด้านการรักษาสุขภาพ ตรวจสุขภาพร่างกายฟันตรวจสายตาแล้วก็ให้บริการรักษาพยาบาลตลอดจนสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์ ประจำโรงเรียนตลอดปีการศึกษา แล้วก็เจ้าหน้าที่อสมจะให้ความรู้เรื่องขยะร่วมตรวจลูกน้ำยุงลายกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์รวมทั้งคัดกรองโควิด สิบเก้า อบต.บางสมบูรณ์ก็จะสนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมเรื่องรอบรู้สุขภาพฝึกทักษะกีฬาการจัดการขยะป้องกันอุบัติเหตุภัย และสนับสนุนอุปกรณ์ในการป้องกันโควิด สิบเก้า รวมทั้งประชาชนและก็ผู้ปกครองเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการรณรงค์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอยู่เสมอ ปัญหาพฤติกรรมสุขภาพของโรงเรียนบ้านเตยใหญ่ ที่พบนะคะก็จะมีในเรื่องของฟันผุ สายตาผิดปกติ แล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ เป็นบางคนแล้วก็เด็กมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน รวมทั้งต่ำกว่ามาตรฐานมีการทิ้งขยะไม่เป็นระเบียบ แล้วก็บางคนก็จะมีโรคผิวหนังตุ่มพุพองผื่นตามลำตัว ทางโรงเรียนก็เลยมีนโยบายที่จะทำโรงเรียนสุขบัญญัติขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ